ท่านผู้ชมครับขณะนี้เองเนี่ยเรายืนอยู่บริเวณของสนามบินสุราษฎร์ธานีครับแล้วก็อย่างผมเรียนบอกเมื่อสักครู่นี้คือสามวันเต็มๆนะครับที่ผมได้มีโอกาสมาสัมผัสที่สุราษฎร์ธานีหรือถือเป็นเมืองคนดีเนี่ยนะครับโครงการที่อยู่ในมือผมตอนนี้เองเนี่ยเป็นเรื่องของโครงการพัฒนารวมศูนย์รวมกลุ่มอุตสาหกรรมการสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มไม้ยางพาราในฝั่งอ่าวไทยครับ ทุกคนสงสัยใช่ไหมครับฝั่งอ่าวไทยเรามีกี่จังหวัดตอนนี้เองที่เรารับผิดชอบในฐานะของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมสถาบันพัฒนานักบริหารเนี่ยนะครับดูแลทั้งหมดสี่จังหวัดครับมีชุมพรสุราษฎร์ธานีพัทลุงแล้วก็นครศรีธรรมราชครับแล้วในมือผมทั้งหมดตอนนี้เองเนี่ยนะครับเป็นโครงการการพัฒนาบุคลากรในรูปแบบของ in-house training ครับ หลายคนคงสงสัยนะครับว่าเอ๊ะเราเกี่ยวพันอะไรกับเรื่องของการพัฒนาบุคลากรของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าอุตสาหกรรมไม้ยางพาราเนี่ยเป็นหนึ่งในจำนวนอุตสาหกรรมที่มีความเข้มแข็งมากสำหรับสังคมของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับและสำคัญยิ่งคือในอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยของเราจะต้องเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอาเซียนตรงนั้นเนี่ยจะบ่งชี้ว่าในเรื่องของการสู่สร้างภาคีเครือข่ายสิบประเทศครับจากประชากร หกสิบเจ็ด ล้านคนในปัจจุบันของไทยเราเนี่ยจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมของโลกนะครับหกร้อยล้านคนครับแล้วเองเนี่ยมันเป็นการผลิตกำลังเรื่องภูมิภาคทั้งหมดเลย ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการพัฒนาทุนมนุษย์ในไทยเราเนี่ยมีการพัฒนาหลากหลายครับเรามีสมาคมนักฝึกอบรมแห่งประเทศไทยเรามีบริษัทดูแลด้านการจัดการองค์การสถานประกอบการต่างๆยังไม่พอครับองค์การเหล่านี้เนี่ยเป็นองค์การต้นแบบที่พยายามจะฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรของไทยเราให้แข่งขันสู่สากลให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทักษะความรู้ประสบการณ์ ไอ ที หรือเทคโนโลยีหรือภาษาอังกฤษครับตอนนี้เองเนี่ยถ้าหากเราเปิดประตูของประเทศไทยของเราสู่ เอ อี ซี แล้วเนี่ยหากไทยเรายังด้อยในเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะแข่งขันกับสากลไม่ได้เลยแล้วนะครับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมพยายามผลักดันให้กิจกรรมต่างๆหลากหลายเกิดขึ้นเป็นโครงการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับสถานประกอบการใดนะครับที่มีความประสงค์เกี่ยวพันกับเรื่องของการฝึกการพัฒนาบุคลากรหรือต้องการจะเจาะลึก เกี่ยวกับเรื่องของ SWOT analysis ขององค์การไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดอ่อนจุดแข็งผลสัมฤทธิ์โอกาสต่างๆเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสิบนั้นพยายามรังสรรค์ผลงานดีๆเช่นนี้เนี่ยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยเรื่อง in-house training เนี่ยจะมีตั้งแต่เรื่องการสำรวจการวินิจฉัยการวิเคราะห์จากสถานประกอบการต่างๆที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกยังไม่พอครับโครงการคลัสเตอร์เหล่านี้เนี่ยจะเป็นโครงการที่สามารถเชื่อมต่อภาคีเครือข่ายของโลกให้โลกเราย่อลงมา เล็กลงครับแล้วนะครับโลกใบนี้เนี่ยจะสามารถพลิกวิธีการกระบวนการคิดต่างๆหลากหลายได้เลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับกิจกรรมมันจะมีตั้งแต่เรื่องของการประชุมหลักสูตรนะครับเราจะเข้าไปวิเคราะห์จัดการบริหารในองค์การสถานประกอบการที่มาเป็นสมาชิกของคลัสเตอร์ ท่านเชื่อไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยหลายองค์การนะยังไม่รู้นะครับว่ามีของดีและของฟรีด้วยอย่างน้อยคือมีสถาบันพัฒนาธุรกิจสังคมมีสถาบันพัฒนานักบริหารเนี่ยนะเข้าไปเชื่อมต่อเครือข่ายภาคีแล้วนะครับเราจะเห็นว่าการพัฒนาบุคลากรให้กับการแข่งขันสู่ เอ อี ซี เนี่ยจะเป็นตลาดส่วนหนึ่งที่ทำให้ไทยเราเนี่ยไม่ด้อยกว่าคนอื่นในโลกนี้เลยแล้วท่านผู้ชมครับ งานต่างๆจะมีขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วเราจะดำเนินการบริหารจัดการในสี่จังหวัดเท่านั้นนะครับสถานประกอบการใดที่มีความประสงค์ต้องการจะเข้ามาดำเนินการรังสรรค์แล้วก็วินิจฉัยรวมทั้งฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรเนี่ยนะครับติดต่อผ่านรายการสถานีมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม แปด สอง เก้า เก้า ห้าครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม แปด สอง เก้า เก้า ห้าหรือนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง สาม หนึ่ง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สอง สาม หนึ่ง หก แปด ศูนย์ครับเราสามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์ของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์สังคมได้เลยครับแล้วอย่าลืมนะครับว่ามีของดีในสุราษฎร์ธานีมีของดีในนครศรีธรรมราชมีของดีในพัทลุงมีของดีในชุมพรครับนั่นคือทุนมนุษย์ครับแล้วเราจะรู้ว่าทุนมนุษย์ของไทยเราเนี่ยแข่งขันกับตลาดสากลได้อย่างแน่นอนครับอย่าลืมนะครับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสิบกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมกำลังเปิดรับสมัครสถานประกอบการที่เกี่ยวพันกับเรื่องของอุตสาหกรรมยางพาราครับเป็นการสร้างความเข้มแข็งเชื่อมโยงเครือข่ายภาคีผู้ผลิตและผู้ประกอบการไม้ยางพาราครับแล้วเรามีสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์สังคมเรามีทีมงานเรามีวิทยากรนะครับหลากหลายเลยครับเราพร้อมจะเข้าไปวินิจฉัยพร้อมเข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมเข้าไปดำเนินการจัดทำเรื่อง in-house training ครับแล้วท่านจะรู้นะครับว่าท่านเองนั้นก็เป็นสถานประกอบการหนึ่งที่สามารถติดอันดับของโลกได้เลยอย่าลืมนะครับว่ากิจกรรมดีๆเช่นนี้เนี่ยนะครับเราเจอได้ในสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์สังคมเราเจอได้ในสถาบันพัฒนานักบริหารครับแล้วผมนะภูชิตศรีเจริญครับยินดีจะรับใช้รวมทั้งจะดำเนินการว่าเรื่องการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องครับอย่างน้อยครับผมขอฝากตัวเป็น ลูกหลานของคนสุราษฎร์ธานีลูกหลานของคนนครศรีธรรมราชลูกหลานของคนชุมพรและของพัทลุงครับเราเห็นบรรยากาศดีๆเช่นนี้ต่อไปนะครับแล้วก็รายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีมนุษย์นะครับทุกท่านสามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์เข้ามาดูใน YouTube ครับเราจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เรื่องของเครือข่ายภาคีแล้วอย่าลืมนะครับยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ย สมาคมนักฝึกอบรมประเทศไทยจะมีการประชุมใหญ่ครับมีการเลือกตั้งมีการสัมมนามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ ติดต่อผ่านรายการแล้วเข้าไปอบรมไปสัมมนานะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมนักฝึกอบรมประเทศไทยครับแล้วก็เราจะเชื่อมต่อภาคีเครือข่ายการเสริมสร้างรวมทั้งพัฒนาทุนมนุษย์ของไทยเราสู่การแข่งขันระดับสากลได้ครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ